ขณะนี้ได้เวลาตามกำหนดการที่เราจะได้เข้าสู่กิจกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างทางชำรุดนะครับ เพื่อให้พื้นที่อำเภอลำลูกกาของเรานี่สว่างไสวและก็เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอลำลูกกาของเรา ก็ด้วยอาศัยกำลังนะครับ อาศัยความพร้อมเพรียงนะครับ ของท่านผู้มีเกียรติของเราที่อยู่บริเวณด้านหน้าศาลาสุขใจวัดสุวรรณบำรุงราษฎร์วรารามแห่งนี้ นะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอสมชายตีนาวงศ์ได้ประจำแท่นรับคำกล่าวรายงานบริเวณด้านหน้า พิธีในโอกาสนี้ครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลบึงทองหลาง
ท่านนายอำเภอลำลูกกากระผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ขอขอบคุณนายอำเภอลำลูกกาที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน เปิดกิจการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างทางชำรุด ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟสว่างทางชำรุดเพื่อลำลูกกาสว่างไสวทั้งเมืองโดยการประสานงานของนายอำเภอลำลูกกาและองค์การบริหารส่วนตำบล ท้องถิ่นร่วมกับกำหนดจุด จัดกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาไฟส่องสว่างในครั้งนี้ จึงขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอลำลูกกาได้กล่าวเปิดกิจกรรมขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างทางชำรุดเพื่อลำลูกกา สว่างไสวทั้งเมืองขอกราบเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นก็ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ เสียสละเวลาเข้าร่วมในกิจกรรม การขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไฟส่องสว่างทางชำรุด เพื่อลำลูกกาสว่างไสวทั้งเมือง นะครับ การ จัดกิจกรรมวันนี้นะครับก็สืบเนื่องจาก ทางท่านผู้ว่านะครับท่านภาสกรบุญยลักษณ์นะครับที่ ท่านได้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับตั้งแต่ ต้นเดือนตุลานะครับหลังจากที่ ท่านได้ลงไปมอบนโยบายนะครับที่มาในพื้นที่ของอำเภอลำลูกกาเนี่ยจำนวน 4 ครั้งนะครับ ซึ่งนโยบายหลักของท่านนะครับก็คืออยากจะให้ จังหวัดปทุมธานีนะครับมีไฟสว่าง ทั้งจังหวัดนะครับรวมทั้งถนนหนทาง นะครับที่ไม่ดีนะครับก็อยากทำให้ ดีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่อง ภัยต่างๆนะครับและในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรม นะครับที่ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่านะครับกำหนด เปิดกิจกรรมในเรื่องนี้ นะครับทุกอำเภอ นะครับในส่วนของท่านผู้ว่าเนี่ยได้ไปเปิดกิจกรรมที่อำเภอสามโคก นะครับของเราได้มาใช้สถานที่ตรงนี้ วัด สุวรรณนะครับหลังจากเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเราจะไปจุดที่เราจะดำเนินการนะครับก็คือเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง นะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับทุกคน นะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรมขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา ไฟฟ้าส่องสว่างทางชำรุดนะครับเพื่อลำลูกกาสว่างไสวทั้งเมือง นะครับณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านครับนะครับโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอลำลูกกานะครับประธานในพิธีได้บันทึกภาพนะครับร่วมถ่ายรูปกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเรา หลังจากที่ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอลำลูกกาท่านนายอำเภอสมชายตีนาวงศ์ได้ร่วมบันทึกภาพกับคณะผู้บริหาร ได้ร่วมบันทึกภาพกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุกตำบลในเขตพื้นที่อำเภอลำลูกกาของเรา นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอลำลูกกาของเรา นะครับ โดย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโดย นะ